โอเค สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิป Unbox DJI Osmo Nano นะครับ พอดีผมเพิ่งได้มาจากการสั่งซื้อใน Shopee นะฮะ แล้วเขาบอกว่าให้ให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะด้วย ถ่ายแบบไม่ต้องตัดต่อนะ ไหนๆก็ต้องถ่ายอยู่แล้ว ผมก็เลยขออนุญาตอัดเป็นคลิป Unbox นะครับ พร้อมกับ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ First reaction ไปด้วยเลยนะกันนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ไปปลายเดือนกันยานะครับ อันนี้วันนี้เป็นวันที่ ห้า ตุลานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน แปด วันนะครับ ของมาถึงนะฮะ อ่า นี่ครับ อ่า โอเค มาดูสิ มันเป็นยังไงนะ โอเค จริงๆแล้วผมมี Osmo Action สาม อยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ เอ่อ ผมอยากได้มุมมองใหม่ๆนะครับ ซึ่งตัว Nano เนี่ยมันสามารถแยกตัวกล้องจากตัวจอได้นะ อันนี้เพื่อนๆคงจะเคยดูรีวิวของคนอื่นมาบ้างแล้วนะครับ มาดูว่า อ่า ตอนนี้มีอะไรบ้างเนาะ อ่า โอเค ของครบไหม อันดับแรกเรามาเช็คของที่อยู่ข้างในแพ็กเกจก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปแบบไวๆ นี่ โอ้โห มันแน่น แน่นมากเลยครับ แต่แบบพอดีเลย อ่ะ อันดับแรกคงจะเป็นตัวกล้องก่อนละ เช็คของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อย แล้วเดี๋ยวค่อยเช็คว่ามันการทำงานเป็นยังไงนะครับ เนี่ยตัวกล้องก็จะมีถุงแพ็คมา อันนี้คือตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องแล้วก็ตัวจอ อืม เขาบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ตัดต่อคลิป อ่ะ ไม่ตัดต่อก็ไม่ตัดต่อ ตัวจอนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว suction หรือตัวดูด นี่ตัวนี้ อืม นะ ต่อไปก็เป็น อืม คือทุกชิ้นเนี่ยเขาจะแพ็คใส่ถุงพลาสติก ห่อพลาสติกมาทุกชิ้นเลย อันนี้เป็นที่หนีบหมวก อืม ดูดีนะครับ งานดูดี อันนี้จะเป็นเคส เคสของตัวกล้องนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ อ่ะโอเค นี่เราไปดูตัวกล้องกัน สติ๊กเกอร์ลอกเลย ปึ๊บ ลอกแล้วนะครับ อืม ลองเปิดดูสิ อ๋อ พอเปิดมามันก็ถามถึงว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนะ เอ่อ เป็นภาษาไทยละกัน เราคนไทยเนาะ ปึ๊บ อืม อ่า บอกเชื่อมต่อแต่ผมข้ามไปก่อนนะครับ นี่พอเปิดมาเขาก็จะเป็นลักษณะว่าการใช้งาน แต่ผมคิดว่าไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดูคู่มืออีกทีนึงนะครับ ดูแล้วเสร็จแล้วก็กด X ออกไป นะ อันนี้เขาบอกว่า ปัดซ้ายหรือขวาเพื่อเปลี่ยนโหมดถ่ายภาพ อืม อันนี้ถ้าใครคุ้นกับเมนูของ Osmo อยู่แล้วก็น่า ไม่น่ามีอะไรนะครับ นี่คือปัดขึ้น ปัดลง อ่า แตะเพื่อปรับพารามิเตอร์ อ๋อ หมายถึงตัวตั้งค่าข้างๆนี้นะครับ อืม นู่นนี่นั่นนะ อ่า โอเค ลองใช้ดูซิ เมื่อกล้องเปิดอยู่ไฟแสดงสถานะจะกระพริบ ส้มๆ เป็นสีเหลือง หากระดับแบตต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสังเกตนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะเล็ก ถ้าคนที่อายุจะ ห้าสิบ อย่างผมแล้วเนี่ย ดูและดูค่อนข้างที่จะต้อง ต้อง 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 ต้องเพ่งพอสมควร หรือคนจะใส่แว่นนะครับ ตัวหนังสือจะเล็ก อืม แต่ในการใช้เมนู ยังเห็นชัดอยู่นะครับ ยังพอมองได้อยู่นะครับ โอเค ไหนลอง เอ่อ โหมดถ่ายวิดีโอ เอ่อ เป็น Max เลย Max เลย จัด Max เลย โฟร์ เค สี่ต่อสาม โอเค สี่ต่อสาม เอาเป็น เอ้ย โอเค สิบหก โอเค สิบหกต่อเก้า หกสิบ เฟรม per sec เอ่อ การสั่น เอ่อ มุมมองภาพเอาเป็น ดีวาร์ปแล้วกันนะ การสั่นก็เป็น Rock Steady ธรรมดานะครับ โอเค อืม โอเค ใช้งานได้ Stop recording Stop recording อ๋อ นี่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่ได้ตั้งคำสั่งเสียง อืม ลองรีวิวดูสิโอเค วิดีโอผ่านแล้ว ไหนลองเป็นถ่ายรูปดู ถ่ายภาพ โหมดถ่ายภาพเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นความ เอ่อ น่าจะเป็นความละเอียดนะ เป็นแบบมี M น่าจะเป็น medium นะครับ medium ก็จะมีให้เลือก สิบหกต่อเก้า แล้วก็ สี่ต่อสาม นะครับ แล้วก็จะเป็น L น่าจะเป็น large large file ก็คือเป็นไฟล์ใหญ่นะครับ ก็มีให้เลือกเหมือนกันทั้ง สิบหกต่อเก้า และ สี่ต่อสาม และส่วนด้านล่างนี้ก็คือสามารถถ่ายเป็นลักษณะเป็น burst shot ได้ ก็คืออย่างอันแรกเนี่ย สอง พี หนึ่ง เอส ก็คือ สอง รูปใน หนึ่ง วินาที อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถกดถ่ายแล้วก็ทีเดียวแล้วก็เดินทำเป็นช็อตเดิน แล้วก็มาเลือกรูปทีหลังได้นะครับ อ่า ผมลองแบบนี้ อืม ทำไม ดูดูสิ ก็เบื้องต้นน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองสลับกล้องดู เบื้องต้นน่าจะโอเค ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยว หลังจากนี้ผมจะลองชาร์จแบตให้เต็มนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่าย โฟร์ เค ยาวๆ ดูซิว่ามันจะอยู่ได้สักกี่นาที มันจะ heat overheat ไหม จะดับไหมนะครับ โอเค จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ